กูต้องอยู่ตรงไหนกูถามก่อนรัศมีกล้องถึงไหนกูต้อง
เมื่อกี้ได้ถ่ายไปไหม พี่ไม่ถ่ายไว้
ดีแล้วแหละถ้ากดกูเสียหมดกู
เมื่อกี้ได้ไม่ถ่ายไป
ต้องอยู่ตรงไหนกูเป็น
สาดเป็น โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวหาที่มึงอยู่ก่อน
เฮ้ย
ทีมงานสองคนนั้นเหรอ
ทีมงานทีมงานช่วยเคลียร์ทางให้หน่อย
เครื่องดูเสบียง
ไอ้นี่คนติดต่องานเลย
นี่กูกลัวเลยนะ กูเหมือนบอลอยู่เลยมอง
หมูซูจะถ่ายได้ยัง
เอาเอาทีมงานครับ
จะเล่นไม่ต่อ
เฮ้ยเบนเบนเบน เฮ้ย
หรอ
เฮ้ยมาเป็นมาเป็นแขกรับเชิญให้เด้อ
รอรอทำไมมันเจ๊ง
มึงแหละเออนี่นี่มึงอยู่สองคนมึงคอยไปแขกรับเชิญด้วยกัน
กูได้เป็น
มึงไปไป
เดี๋ยว
เขาใหญ่มา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งให้กูขอ
แคมป์เขาใหญ่ไซนี่
อย่าพึ่งมึงสองคนหนีมึงออกมาเดี๋ยวกูเรียกถอยออกมา มาเฟิร์สมึงไปสวัสดีค่ะเอาแบบลามา อีเฟิร์สมาเห็นไหมคะกล้อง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 โฟกัสที่เรา
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาพบกับรายการ
เขาใหญ่ แคมป์ไซ
ตาแข็ง
เนี่ยเรามีแขกรับเชิญนะมีแขกรับเชิญนี่ครับ
มีแขกรับ
คุณเบนซ์จิกบูตูดกับ
เป็น
พี่บอลประธาน
เรียนของเราวันนี้เราจะ
แอคท่าหน่อยครับแอคท่าหน่อย
เพื่ออะไรล่ะเดี๋ยวเราจะพามาดูเขาเรามาดูแคมป์เรามาดูค่ะมาดูค่ะตามตามมาค่ะตามมาเร็วๆ
เดี๋ยววันนี้นะ จะพาไปดูแคมป์เราครับตามมากันเลย
อย่าช้านะคะอย่าช้า มาเลยค่ะมาเลย
เราพาไปดูสัตว์ชนิดแรกนะคะ
ตอนนี้มาเป็นโขงเลยค่ะคาดว่าจะเป็น
เดี๋ยวค่อยถ่าย
กลุ่ม
ถ่ายถ่ายตอนค่อยติดถ่ายก็ได้เด้อ
คาดว่าจะเป็นกลุ่มชิมแปนซีกลายพันธุ์นะคะมาดูกันค่ะ
ถ่ายหรือยัง
สัตว์ชนิดนี้นะ
ถ่ายยัง
กันเป็นฝูง
เอาแค่รูปเดียว
แม่เหรอ ไม่ได้ว่านะ
เอาละโอ้โห
โอ้โห
แต่ชนิดนี้ทางเข้าใกล้นะครับมันจะเข้าไปก่อนเลยนะครับ
รายการติดเลท
เพื่อนหนา
รายการเราออกจะติดเลทนิดนึงนะคะ
เพื่อนหนาโอ้แล้วมันก็จะปล่อยเราแล้วก็เดินผ่านไปนะฮะถ้าเราไม่รบกวนมันนะคะเพราะ
มาดูค่ะมาดูค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่พักกันค่ะ
แม่อยากเราจะไปดูที่พักกันเลยนะ
ที่พักอันนี้ไม่ใช่ของเรานะคะของคนอื่นค่ะแต่ว่ามีสวยในที่ถ่ายค่ะเพราะว่าเราเราถามตัวเองไม่ใช่ค่ะหนึ่งสามวิ่งค่ะหนึ่งสามค่ะวิ่งค่ะวิ่ง ใครเป็นตัวมึงปะเนี่ย
ตามมาค่ะตามมา
อย่าไปทางนู้นอ่ะ
เราจะพาไปดูฝรั่งกันนะคะฝรั่งเยอะสุดแล้ว แล้วเราก็จะมาเจอ สัตว์ชนิดต่อไปค่ะ นี่คือคานูขโมย นี่คือสัตว์
โอ้ยจะกลับบ้านเอ้ย
คามุยคานุยคูนะคะ
ตัวอะไร
มันจะมันจะผ่านมาแล้วก็ผ่านไปใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะไปดู
เดี๋ยวดูสัตว์ตัวต่อไปค่ะ มันจะเป็น ลักษณะเหมือนเป็ดนะคะแต่ที่มีดวงตากลมโตเหมือนแว่นตาค่ะไปไหนคะ
เยอะเยอะเบอร์ต้องไหว้เขานะ
หามาเร็วไปพาไปดู นก นกอีปิโก้ไงคะ
มันมีแต่ฟลามิงโก้
กำลังหากิน มาแล้วค่ะ
อีบิโก
มันไม่บินหนีนะคะเพราะว่าช่วงนี้ปีกมันจะหักค่ะ
คือนกปีกหักเรียกประกาศ
ในหน้านี้หน้าฝนนะคะนกชนิดนี้จะปีกหักทุกตัวเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาโฆษณาป้ายบ้านโจรกัน
มันก็เลยจะ
ไม่ไม่รู้ว่าอ่าน
มาอยู่ตามแถวถนนค่ะ ตัดก่อนตัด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 